สรุปผลการดำเนินงาน กศนอำเภอคอนสาร ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศนอำเภอคอนสารนำโดย นางชลีพรกุดทอง ผู้อำนวยการกศนอำเภอคอนสาร พร้อมด้วยข้าราชการคณะครู บุคลากรกศนอำเภอคอนสาร เข้าร่วมพิธีเปิดโครงการดำเนินงานชุมชนยั่งยืน เพื่อแก้ปัญหายาเสพติดแบบครบวงจร ตามยุทธศาสตร์ชาติไทย โดยมีนายเสกสรรสวัสดิ์ศรีนายอำเภอคอนสารพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ กำนันผู้ใหญ่บ้าน และประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ณ ศาลาประชาคมบ้านโนนหัวนา หมู่ที่ ห้า ตำบลทุ่งนาเลา และศาลาประชาคมบ้านโนนสวรรค์ หมู่ที่ แปด ตำบลห้วยยาง อำเภอคอนสาร จังหวัดชัยภูมิ วันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศนอำเภอคอนสาร โดยนางชลีพรกุดทอง ผู้อำนวยการกศนอำเภอคอนสาร มอบหมายให้ข้าราชการและคณะครูกศนอำเภอคอนสาร เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์และบำเพ็ญสาธารณกุศล เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนายเสกสรรสวัสดิ์ศรีนายอำเภอคอนสารเป็นประธานในพิธีเปิด พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ข้าราชการ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ประชาชนจิตอาสา ร่วมกิจกรรมปรับภูมิทัศน์ปลูกต้นทองอุไร ณ บริเวณถนนสายห้วยยางเขื่อนจุฬาภรณ์ หน้าสำนักงานเทศบาลตำบลทุ่งละลาย อำเภอคอนสาร จังหวัดชัยภูมิ วันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศนอำเภอคอนสาร โดยนางชลิพรกุดทอง ผู้อำนวยการกศนอำเภอคอนสาร มอบหมายให้ข้าราชการและคณะครูกศนอำเภอคอนสาร ร่วมพิธีถวายเครื่องราชสักการะและวางพานพุ่ม และพิธีถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนายเสกสรรสวัสดิ์ศรีนายอำเภอคอนสารเป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยนายกกิ่งกาชาดอำเภอคอนสาร หัวหน้าส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สมาชิกกิ่งกาชาดอำเภอคอนสาร กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน พ่อค้า จิตอาสา และประชาชนชาวอำเภอคอนสาร ร่วมกิจกรรมโดยพร้อมเพรียงกัน ณ หอประชุมอำเภอคอนสาร จังหวัดชัยภูมิ ระหว่างวันที่ เจ็ด ถึง เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศนอำเภอคอนสาร นำโดย นางชลีพรกุดทอง ผู้อำนวยการกศนอำเภอคอนสาร พร้อมด้วยข้าราชการ คณะครู และบุคลากรกศนอำเภอคอนสาร จัดโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน กลุ่มสนใจ สิบสอง ชั่วโมง หลักสูตรวิชา ช่างตัดผมชาย โดยมีนายเสกสรรสวัสดิ์ศรีนายอำเภอคอนสาร เป็นประธานในพิธีเปิด พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งพระ กำนันผู้ใหญ่บ้าน นักเรียน และประชาชนตำบลทุ่งพระ ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ณ บ้านท่าลงลม หมู่ที่ สี่ ตำบลทุ่งนาเลา อำเภอคอนสาร จังหวัดชัยภูมิ วันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศนอำเภอคอนสาร โดยนางชลีพรกุดทอง ผู้อำนวยการกศนอำเภอคอนสาร มอบหมายให้นายเอกวีกมลผุด หัวหน้ากศนตำบลทุ่งนาเลา เข้าร่วมพิธีตักน้ำศักดิ์สิทธิ์ โดยมีนายเสกสรรสวัสดิ์ศรีนายอำเภอคอนสาร เป็นประธานในพิธีพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้านและประชาชนอำเภอคอนสารร่วมพิธีในครั้งนี้ ณ น้ำผุดนาเลา บ้านนาเลา หมู่ที่หนึ่ง ตำบลทุ่งนาเลา อำเภอคอนสาร จังหวัดชัยภูมิ วันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.อำเภอคอนสารนำโดยนางชลีพรกุดทอง ผู้อำนวยการกศน.อำเภอคอนสาร พร้อมด้วยข้าราชการ คณะครู บุคลากรกศน.อำเภอคอนสาร เข้าร่วมพิธีทำบุญเมืองคอนสาร เพื่อเป็นการเพิ่มขวัญและกำลังใจให้พี่น้องชาวอำเภอคอนสาร โดยมีนายชันชัย สอนศรีวิชัย รองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิ เป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยนายอำเภอคอนสาร หัวหน้าส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน พ่อค้าและประชาชน ชาวอำเภอคอนสารร่วมพิธีในครั้งนี้ ณ วัดเจดีย์อำเภอคอนสาร จังหวัดชัยภูมิ วันที่ เก้า และ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.อำเภอคอนสารนำโดยนางชลีพรกุดทอง ผู้อำนวยการกศน.อำเภอคอนสาร พร้อมด้วยคณะครูกศน.อำเภอคอนสาร เข้าร่วมต้อนรับคณะกรรมการ และศึกษาดูงานการประเมินศูนย์เรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ณ กศน.อำเภอเนินสง่า และกศน.อำเภอเทพสถิต จังหวัดชัยภูมิ วันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.อำเภอคอนสาร โดยนางชลีพรกุดทอง ผู้อำนวยการกศน.อำเภอคอนสาร มอบหมายให้กศน.ตำบลทั้ง แปด แห่ง จัดกิจกรรมโครงการพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัลสู่ชุมชนในระดับตำบล โดยมีนายจรินทร์อุตสาหะ ครูชำนาญการ เข้าตรวจเยี่ยมนิเทศติดตาม ให้กำลังใจและให้คำแนะนำในการจัดกิจกรรม ณ กศน.ตำบลทั้ง แปด แห่ง อำเภอคอนสาร จังหวัดชัยภูมิ วันที่ สิบสาม และ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.อำเภอคอนสาร โดยนางชลีพรกุดทอง ผู้อำนวยการกศน.อำเภอคอนสาร มอบหมายให้คณะครูกศน.ตำบลห้วยยาง และกศน.ตำบลทุ่งละลาย ร่วมกับหน่วยงาน สสปหนึ่ง กอ รมน จัดกิจกรรมโครงการชุมชนสัมพันธ์ นางเล็บคุณด่าน อบรมการสร้างอาชีพวิชาทำขนม ณ กศน.ตำบลห้วยยาง และกศน.ตำบลทุ่งละลาย อำเภอคอนสาร จังหวัดชัยภูมิ วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.อำเภอคอนสาร โดยนางชลีพรกุดทอง ผู้อำนวยการกศน.อำเภอคอนสาร มอบหมายให้นายจรินทร์อุตสาหะ ครูชำนาญการ พร้อมด้วยคณะครูกศน.อำเภอคอนสาร และอาสาสมัครกศน.เข้าร่วมโครงการอบรมอาสาสมัครกศน.สู่การศึกษาตลอดชีวิต สำนักงานกศน.จังหวัดชัยภูมิ เพื่อให้อาสาสมัครกศน.ได้รู้บทบาทหน้าที่ของตนเอง และได้รับรู้แนวทางการดำเนินงานภารกิจของสำนักงานกศน.จังหวัดชัยภูมิ ณ โรงแรมชัยภูมิปาร์ค อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิ วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.อำเภอคอนสาร โดยนางชลีพรกุดทอง ผู้อำนวยการกศน.อำเภอคอนสาร มอบหมายให้นายพิเชษฐ์ป้องสิงห์ หัวหน้ากศน.ตำบลห้วยยาง เข้าร่วมเป็นวิทยากรโครงการการจัดการขยะมูลฝอย โดยมีส่วนร่วมของชุมชนและภาคีเครือข่ายแบบบูรณาการ ณ อาคารอเนกประสงค์ เทศบาลตำบลห้วยยาง อำเภอคอนสาร จังหวัดชัยภูมิ เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.อำเภอคอนสาร โดยนางชลีพรกุดทอง ผู้อำนวยการกศน.อำเภอคอนสาร มอบหมายให้กศน.ตำบลทั้ง แปด แห่ง จัดกิจกรรมการปฐมนิเทศนักศึกษา กศน.อำเภอคอนสาร ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีการอธิบายถึงโครงสร้างหลักสูตร เพื่อให้นักศึกษามีความรู้ความเข้าใจในกระบวนการจัดการกิจกรรมการเรียนรู้ ปฏิบัติตนได้ถูกต้องตามบทบาทหน้าที่ ตระหนักเห็นถึงความสำคัญของการเรียนรู้ รับทราบข้อตกลงร่วมกับครูผู้รับผิดชอบ และเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ที่ทางกศนตำบลจัดขึ้น ผ่านระบบออนไลน์โดยใช้แพลตฟอร์ม Google Meet เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศนอำเภอคอนสาร โดยนางชลิพรกุดทอง ผู้อำนวยการกศนอำเภอคอนสาร มอบหมายให้กศนตำบลทั้ง แปด แห่ง จัดกิจกรรมกลุ่มอาชีพ การจักสาน การทำโมบายตุ่งใยแมงมุม การทำกระถางจากปูนซีเมนต์และการจับผ้าในพิธีต่างๆ โดยมีนายจรินทร์อุตสาหะครูชำนาญการ เข้าตรวจเยี่ยมนิเทศติดตามให้กำลังใจ และให้คำแนะนำในกิจกรรม ณ หมู่บ้านเป้าหมายของแต่ละตำบลทั้ง แปด แห่ง อำเภอคอนสาร จังหวัดชัยภูมิ เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศนอำเภอคอนสาร นำโดย นางชลิพรกุดทอง ผู้อำนวยการกศนอำเภอคอนสาร พร้อมด้วยคณะครูกศนอำเภอคอนสาร เข้าร่วมประชุมการขับเคลื่อนนโยบายขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ร่วมกับชุดปฏิบัติการประจำตำบล โดยมีนายเสกสรรสวัสดิ์ศรีนายอำเภอคอนสารเป็นประธาน พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ นายกเทศบาล และองค์การบริหารส่วนตำบล กำนันผู้ใหญ่บ้าน และทีมขับเคลื่อนระดับตำบลร่วมติดตามการช่วยเหลือในครั้งนี้ ณ ห้องประชุมเทศบาลตำบล และองค์การบริหารส่วนตำบล พร้อมลงพื้นที่บ้านคนยากจนต้นแบบในอำเภอคอนสาร จังหวัดชัยภูมิ เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศนอำเภอคอนสาร โดยนางชลิพรกุดทอง ผู้อำนวยการกศนอำเภอคอนสาร มอบหมายให้กศนตำบลทั้ง แปด แห่ง จัดกิจกรรมโครงการ ศึกษาดูงานเกษตรทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลสำหรับนักศึกษากศน ณ แหล่งเรียนรู้ในพื้นที่ของแต่ละตำบลทั้ง แปด แห่ง อำเภอคอนสาร จังหวัดชัยภูมิ ระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศนอำเภอคอนสาร นำโดยนางชลิพรกุดทอง ผู้อำนวยการกศนอำเภอคอนสาร พร้อมด้วยข้าราชการ คณะครู และบุคลากรกศนอำเภอคอนสาร จัดกิจกรรมโครงการหนึ่งอำเภอหนึ่งอาชีพ หลักสูตรวิชา ช่างเสริมสวยสุภาพสตรี ตามนโยบายขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน โดยมีนายเสกสรรสวัสดิ์ศรีนายอำเภอคอนสาร เป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ และประชาชนอำเภอคอนสาร ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ณ อาคารอเนกประสงค์ กศนอำเภอคอนสาร จังหวัดชัยภูมิ
ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ